I scream so loud for a sherbet ice cream, yeah. I dream so high to fly to Alaska. Wanna land on Mars.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน frennicha นะคะ คลิปนี้เนี่ยมันเกิดจากไอเดียที่เฟนคิดว่าเฟนเนี่ยอยากแต่งบ้านที่ชลบุรีนะคะ คือเฟนมีบ้านที่ชลบุรีเนาะ แต่ว่าไม่ได้อยู่มา2ปีแล้วนะคะ แล้วเฟนก็มาอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เวลากลับไปทีเฟนก็จะนอนบ้านของอี แล้วก็พอกลับไปครั้งล่าสุดแวะไปดูที่บ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างที่จะโทรมนะคะ แล้วก็แบบไม่มีใครอยู่เลยก็เลยเกิดเป็นไอเดียกับเจฟเฟิร์นว่าเราน่าจะกลับไปทำห้องของเรานะคะ ให้มันดีๆ เวลาเรากลับไปที่ชลบุรีเนี่ย เราจะได้ไปอยู่ที่นั่นได้นะคะ แล้วก็มีที่เอาไว้แบบว่าทำงานเวลาไปแวะหาญาติๆเราจะได้นอนที่บ้านของเราได้นะคะ ที่เฟนดูไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบห้องโทนๆประมาณอย่างเงี้ยทุกคน คือที่ save ref มาจาก Pinterest นะคะ ก็ประมาณนี้ น่ารักเนาะ คือเฟนอะชอบแบบว่าที่มันเป็นโทนแบบ ไม้ๆ แล้วก็มีแบบสีๆอุ่นๆหน่อยนะคะ แต่คือความยากของอันนี้นะคะ ก็คือ เฟนอะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่บ้านของเฟนนะคะ ก็คือเปิดเป็นร้านกาแฟเนาะ มันก็จะมีตัวเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้างนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าเราจะ match กันยังไงดีนะคะ ระหว่างแบบสไตล์ที่เราชอบนะคะ กับเฟอร์นิเจอร์ที่ มีอยู่แล้ว คือเราไม่อยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมด เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองงบประมาณประมาณนึงเลยเนาะ เฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็แพง แล้วเราก็เลยกำลังคิดว่าจะให้มันออกแนวสไตล์แบบว่า loft loft ผสมกับ minimal clean clean ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย คือ ก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถแบบว่าเข้ากันได้หรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสภาพห้องของเฟนนะคะ คือมันมีความค่อนข้างที่จะโทรมนิดนึงแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้อยู่นานด้วยเนาะ แล้วก็มีฝุ่นตามผนังก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบพวกรอยคราบแบบดำๆนะ แล้วก็จะมีรอยสีที่มันแบบดูไม่เนียนไม่กลืนกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ต้องทาสีใหม่นะคะ เดี๋ยวเฟนจะพาไปดูอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำใหม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นห้องแบบโล่งๆเลย
ฮัลโหล วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทาสีกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเฟนให้ช่างเขาแบบว่า เคลียร์พวกผนังที่มันแบบเก่าๆ แล้วก็ทาสีมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทาสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ ซึ่งสมาชิกของเราในวันนี้ก็คือ อุ้ยน่ากลัว
เหมือนวิญญาณ
อันนี้นะคะก็เป็นสีที่เราทาใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะคือเหมือนตอนแรกมันจะมีแบบว่าพวกรอยแตกๆตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็แบบ เรียบปิดสนิทแล้ว สีที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Momento Loft นะคะ เป็นของ Nippon Paint เนาะคือเขาจะมาเป็นกล่องเซตแบบนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็จะมีสีที่เป็นตัวสีรองพื้นนะ หรือว่าแบบสี primer เนาะแล้วก็มีตัวสีทับหน้านะคะ ที่เป็นแบบว่าลาย loft เนาะแล้วก็จะมีตัวแว็กที่เอาไว้เคลือบเวลาทาสี มี sponge แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นลูกกลิ้งแบบนี้ด้วย
แล้วก็อันนี้นะเราก็ซื้อเป็นถาดสีมาด้วยเวลาแบบลูกกลิ้งอะไรเงี้ยมันจะได้ง่าย ๆ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์นะคะ เอาไว้รองพื้นเผื่อเวลาเราทาเงี้ยเผื่อสีหยดอะไรเงี้ยจะได้แบบพื้นจะได้ไม่เลอะ
อันนี้นะคะเรา3คนก็ช่วยกันปูหนังสือพิมพ์อย่างขยันขันแข็งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พื้นเนี่ยมันเลอะเนาะแล้วก็มาเริ่มทาตัวสี primer กันเลยแรกๆก็แบบเอ้ยงงๆว่าเราต้องทาไปยังไงนะคะ สักพักหนึ่งก็แบบเริ่มคล่องแล้วเริ่มแบบปัดขึ้นปัดลงได้แบบว่า ดีเยี่ยม
Just give me the night, sweet lady.
อันนี้นะคะเราก็ทาไปแบบว่า 80% แล้วนะคะเหลืออีกนิดหน่อย เพราะว่าตรงขอบๆอ่ะจะเห็นว่าเรายังไม่ได้ทาเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีไอตัวก๊อตเทปอันนี้นะคะเพิ่งไปซื้อมา เราจะต้องเอามาใช้แบบว่าแปะตรงบริเวณมุมอะไรแบบนี้เนาะมันจะได้แบบว่าไม่ทาเกินแล้วคืออันเนี้ยพอทาไปแล้วรู้สึกว่าแบบสีมันแบบไม่มีกลิ่นเลยเว้ยนี่คือเราแบบเปิดแอร์ทาสีด้วยนะเนี่ย บนซ้ายทาสีอยู่ครับเข้าวินแล้วครับเข้าวิน สภาพตอนนี้เราก็คือแบบว่ามอมแมมมากนะคะ อันนี้คือเฟนทาตัว primer ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งอีกสัก 2 ชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำลาย loft กัน อันนี้นะคะก็จะเป็นสีที่เราจะเอามาทำเป็นลาย loft กัน นี่นะคะเขาก็จะมีแบบ sponge มาให้ เดี๋ยวเราจะเอาไปจุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยมาจุ่มสีเนาะ เขาบอกว่าให้เราปาดแบบ 45 องศาไปมายังไงเดีย ก็ค่อยๆทาไปมันก็จะได้แบบว่าเป็นผนังแบบลาย loft อะไรแบบนี้ คืออันนี้นะคะเราก็จะแบบว่าใช้ sponge เนี่ยปาดไปปาดมาแบบว่าตามสไตล์ feeling ของเราเลยนะคะ สามารถที่จะปลูกความเป็นศิลปินในตัวคุณเนี่ยลงไปในผนังได้เลยนะ เพราะผนังอันนี้เนี่ยก็จะเป็นผนังที่แบบว่าเป็นการผลึกกำลังของพวกเรา3คน
เวอร์มาก
<laughs> สวยไม่สวยก็คือนี่แหละเราเป็นฝีมือของเรา3คนนะคะ เราสามารถที่จะแบบว่า DIY ผนังของตัวเองได้เลยนะ
Before you go เฮ้ยอุบาท
อันนี้นะคะสีที่เฟยเลือกมานะก็คือสี Light Brown Face นะคะ มันจะเป็นสีออกโทนน้ำตาลอ่อนๆนะคะ อันนี้เราก็ลงไปรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ใครที่รู้สึกว่าแบบเข้มไม่พอเนี่ยก็สามารถที่จะลงรอบ2ได้เลยนะคะ สีอันนี้นะคะก็คือทาง่ายมากนะ เป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่ลงสีได้แบบว่าเป็นที่ต้องการแล้วนะ ก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่ลงแว็กซ์นะคะ แล้วก็รอประมาณ 20 นาทีอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยแหละ อันนี้นะคะก็เป็นผนังที่เราทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราแบบว่าตวัดลายเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้เพนก็ลงแว็กไปนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ คือตอนนี้มันค่อนข้างจะแบบมืดมากแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะจะบอกว่าไอตัวลาย loft เนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่า ซ่อมได้นึกออกปะพอเราลงแบบเข้มไปอย่างเงี้ยเราสามารถเอาสีรองพื้นอะมาตวัดแบบลงทับอีกทีก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นผนังแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีละกันเนาะ ก็จะได้แบบว่ามาดูภาพรวมแล้วก็เก็บรายละเอียดจัดห้องอะไรอย่างงี้นิดหน่อยเนาะ วันนี้ไปแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านนะคะ
Got ashes on my pants, my favorite ones,
เราก็มา กินขนมกันก่อน
but I don't care no more. If you're not here with me, my favorite one, I might as well just go.
หนึ่งสองสามมาเร็วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมสาบานกับ
ผนังร่วมสาบาน เดี๋ยวขอไปแปะไดนิ้วโป้งก่อน
อันนี้นะคะก็คือแบบว่าเป็นสีที่มันแห้งแล้วมันก็จะออกมาเป็นโทนแบบว่าน้ำตาล loft อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เอา frennicha มาจัด
จัดสักมุมหนึ่ง
สักมุมนึงแล้วกันเนาะ
แล้วถ่ายรูปแบบกรุบๆ ริมเหรอ
I scream so loud.
ดังพักเลย
ใช่ปะ
เฮ้ย ถ่ายด้วย ไม่ถ่ายนะ มันต้องแขวนแบบเนี้ยอะลองช่วยกันยกดู ดูนะ มันเบาเว้ยเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยได้ปะ ไม่ได้เหรอ
ต้องสูงกว่านี้อีกอ่ะ
เนี่ย
ก็ได้
เอาอะไรแขวนวะต้องเจาะ ต้องเจาะดิ
ไม่ต้องแขวนหรอก อันนี้เราก็เอาไปก่อนก็ได้ วางไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน
'Cause I'm a stalker, I seen all of your posts. And I'm just tryna play it cool now. But that's not what I wanna do now. And I'm not tryna be with you now, you now.
You make it difficult to not overthink. And when I'm with you, I turn all shades of pink.
เราก็จะได้แบบว่ามุมถ่ายรูปแบบนี้นะคะ เมื่อกี้นี่คือจัดกันแบบวุ่นวายมาก
ใช่กว่าจะได้
เข้านู่นออกนี่เข้านู่นออกนี่นะคะ คือจะบอกว่าการที่แบบว่าแต่งห้องอ่ะ มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเราก็สามารถที่จะสลับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเบื่อตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบว่าก็สนุกดีเนาะ
ใช่คือเหมือนแบบเวลาจัดห้องเอาง่ายๆก็คือดูโทนสีให้มันแบบเข้ากันถ้าเกิดว่าใครดูไม่ถูกไม่ออกใช่ป่ะเราอาจจะไปหา Pantone ใน Google อะไรเงี้ยเขามีแบบให้เลือกเยอะเลย
Pinterest
เออแล้วก็เป็น reference การแต่งอะไรอย่างเงี้ยได้
ใช่ พูดแค่เนี้ย พูดแค่ Pinterest แค่เนี้ย
ไม่มีช่องพูดละ
ก็ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามุมห้องที่พวกเรา3คนนะคะ ช่วยกันทำก็ได้ออกมาประมาณนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเนาะเดี๋ยวเราก็จะพยายามแบบว่าปรับแต่งให้มันแบบสวยยิ่งขึ้น
อืม
ก็จะได้แบบว่ามาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆว่าทำแบบนี้เนี่ยมันดีไม่ดีอะไรยังไงบ้าง ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ค่ะ ใครชอบยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด
subscribe เฮ้ย
อันนี้ก็ทำอะไรอ่ะ
ใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อีเกตตลกแบบกระดิ่ง
But don't wanna be weird. It's such a rush, I'm thinking, wish you were here. Ah, and I'm just tryna play it cool now. But that's not what I wanna do now. And I'm not tryna be with you now, you now. But I could be a crush, like throw you for a rush, like hoping you text me so I could tell you I've been thinking about your touch, like touch, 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 touch.